รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับ พบกับพี่ RNAI สองซี้ตีหนังมาอัปเดตหนังพาเพลินประจำวันที่ 20 พฤศจิกายน 2568 ครับ จะมีภาพยนตร์เรื่องไหนเข้าฉายกันบ้างไปติดตามชมกันได้เลยครับ มาเริ่มต้นสัปดาห์กับภาพยนตร์ musical ฟอร์มยักษ์ที่ทุกคนรอคอยกับภาพยนตร์ภาคต่อแห่งปีที่ไม่รู้ลืมนะครับ กับ Wicked Part 2 นะครับผมหรือ Wicked for Good นะครับผม Wicked ภาค 2 ซึ่งภาคนี้นะครับผมยังคงดำเนินเรื่องราวของกลินดากับแอลฟาบาวอยู่เหมือนเดิมนะครับผม งานนี้ต้องมาร่วมลุ้นและให้กำลังใจกันว่า อัลฟาบาจะสามารถหลุดพ้นจากข้อหาที่ว่า เป็นแม่มดผู้ชั่วร้ายได้หรือไม่นะครับผมและกลินดาจะสามารถช่วยเหลือแอลฟาบาได้อย่างไรนะครับผมและบทสรุปสุดท้ายจะเป็นอย่างไรมาติดตามชมกันได้ใน Wicked for Good พฤหัสบดีนี้ในโรงภาพยนตร์ครับ เรียกได้ว่าถ้าใครที่ชื่นชอบภาพยนตร์ musical แห่งปี ห้ามพลาดโดยประการทั้งปวงไม่ผิดหวังแน่นอนครับไพเราะมากๆเลยนะครับผมสนุกทั้งสองแบบเลยครับ ไม่ว่าคุณจะเลือกชมทั้งพากย์ไทย หรือซาวด์แทร็กก็แล้วแต่นะครับผม ได้อรรถรสทั้ง 2 ระบบ 2 แบบแน่นอนครับผม ที่สำคัญเข้าฉายในระบบ IMAX ด้วยนะครับผม สัมผัสประสบการณ์บนจอยักษ์ ขนาดเท่าตึก 8 ชั้นนะครับผมระบบเสียง surround 12 Channel ต้อง IMAX เลยนะครับผมถือว่าสุดยอดจริงๆ เสียงกระหึ่มสะใจดีมากๆเลยครับ แนะนำเลยสำหรับการชมละคร musical บนจอยักษ์นะครับ หรือระบบ 4DX กับสุดยอด Special Effect หลากหลายชนิดเลยนะครับผม ให้คุณนั้นได้เป็นส่วนหนึ่งของ Wicked อยู่แทบจะตลอดเวลาเลยนะครับผมสนุกไปอีกแบบครับผม หรือระบบ Screen X ก็ได้นะครับผม ระบบการชมภาพยนตร์แบบใหม่ 270 องศา อารมณ์ให้ feel เหมือนพาโนรามาเลยครับผม ที่จะทำให้คุณนั้นได้เห็นมุมมองภาพที่กว้างขึ้นนะครับผม หรือระบบ Dolby Atmos ก็ดีนะครับผมระบบเสียงสะใจมากถึง 64 ตัวนะครับผมมีลำโพง surround ทั้งบนด้านข้างและบนศีรษะของเราเลยนะครับผม หลากหลายระบบพิเศษให้คุณได้เลือกชมได้เฉพาะที่เครือ Major Cineplex เท่านั้นครับ มาที่ภาพยนตร์เรื่องต่อไปนะครับผมเป็นภาพยนตร์ไทยแนวสยองขวัญเรื่องตาโขนนะครับผม เรื่องราวของคำสาปณบ้านหลังหนึ่งนะครับผมที่บังเอิญว่าไปสร้างทับที่กับหอผีซึ่งเป็นที่สิงสถิตของเหล่าบรรพชนบรรพบุรุษ ผู้ที่สืบสานวงตระกูลมานะครับผมจนกลายเป็นอาถรรพ์ผีตาโขน งานนี้ต้องมาร่วมลุ้นกันว่า พวกเขาจะสามารถรอดพ้นจากอาถรรพ์ในครั้งนี้ได้หรือไม่และจุดจบทั้งหมดจะเป็นอย่างไร ไปติดตามชมกันได้พฤหัสบดีนี้ในโรงภาพยนตร์ครับ ต่อกันที่ภาพยนตร์เรื่องต่อไปกันบ้างนะครับผมเป็นภาพยนตร์เกาหลีนะครับผมซึ่งสัปดาห์นี้มาให้คุณได้เลือกชมถึง 2 เรื่อง 2 รสชาติ 2 อารมณ์กันเลยนะครับ มาเริ่มต้นกันที่ภาพยนตร์ comedy กันก่อนนะครับผมกับภาพยนตร์ที่มีชื่อว่า The First Ride นะครับผมหรือชื่อภาษาไทยก็คือทริปแรกทริปรั่วทัวร์ไทยแลนด์นะครับผมเรื่องนี้รอเรือเยอะนิดนึงนะครับ เป็นภาพยนตร์แนวตลก comedy นะครับผมผจญภัยเกี่ยวกับ 4 หนุ่ม 1 สาวนะครับผมซึ่งมีความใฝ่ฝันว่าพวกเขาอยากจะมาเที่ยวสักครั้งหนึ่งอยากจะร่วมทริปสักครั้งหนึ่งในชีวิตของพวกเขาทั้ง 5 คนนะครับผมโดยพวกเขานั้นได้ตัดสินใจมาเริ่มต้นทัวร์ที่ประเทศไทยกันเลยนะครับผมเป็นการเริ่มทริปแรกที่จะเปลี่ยนชีวิตของพวกเขาไปตลอดกาลจะเปลี่ยนชีวิตของพวกเขาอย่างไรบ้างแล้วพวกเขาจะได้พบกับซอฟต์พาวเวอร์อะไรในบ้านเราบ้างงานนี้ต้องไปติดตามชมและให้กำลังใจพวกเขาได้ในโรงภาพยนตร์นะครับผม ซึ่งแค่ดูตัวอย่างก็ถือว่าน่าติดตามชมมากๆเลยนะครับเพราะว่าเป็นภาพยนตร์เรื่องหนึ่งที่ได้มาถ่ายทำในบ้านเราด้วยนะครับผม และเราก็จะได้เห็นประโยชน์ว่าเฮ้ยภาพยนตร์เรื่องนี้เขาจะนำซอฟต์พาวเวอร์ของบ้านเราในมุมไหนบ้างเขาจะถ่ายทอดออกมาอย่างไรนะครับผมน่าสนใจและติดตามมากๆเลยนะครับ มาต่อกันที่ภาพยนตร์อีกแนวหนึ่งนะครับผมคราวนี้ขอพลิกไปเป็นดราม่านะครับผมกับภาพยนตร์เรื่องน่าเกลียดหรือ Ugly นะครับผม เป็นเรื่องราวของลูกชายคนหนึ่งนะครับผมเจ้าของครอบครัวหนึ่งที่แม่เขาได้เสียชีวิตไป งานนี้ลูกชายของเขาก็เลยต้องออกตามล่าหาความจริงบางอย่างนะครับผมแต่ความจริงของเขานั้นกำลังจะย้อนกลับมาทำร้ายเขาเองในอนาคตหรือไม่เพราะว่าสังคมภายนอกพวกเขาก็ตีตราคุณแม่เขาว่าเป็นคนน่าเกลียดนะครับผมงานนี้ต้องมาลุ้นกันว่าน่าเกลียดในที่นี้จะหมายถึงอะไรนะครับผมร่วมไปพิสูจน์และตีความไขปริศนากันได้พฤหัสบดีนี้ในโรงภาพยนตร์ครับ มาต่อกันที่ภาพยนตร์แอคชั่นสงครามกันบ้างนะครับผมซึ่งสัปดาห์นี้ก็มีให้คุณได้เลือกชมถึง2เรื่อง2รสชาติอีกเช่นกันนะครับมาเริ่มต้นกับภาพยนตร์เรื่องแรกกันก่อนเลยนะครับผมกับยุทธการฝ่าแดนนรกนะครับผมเรื่องราวของทหารกลุ่มหนึ่งนะครับผมซึ่งปฏิบัติหน้าที่อยู่ในดินแดนของกลุ่มกบฏนะครับผมซึ่งเรื่องนี้นะครับก็จะได้เห็นนอกจากการปฏิบัติงานที่เสี่ยงเป็นเสี่ยงตายมากๆแล้วนะครับผมจะได้เห็นเรื่องราวของมิตรภาพของพวกเขาด้วยนะครับผมและเรื่องนี้ก็ได้สร้างจากเรื่องจริงนะครับงานนี้ต้องมาลุ้นกันว่าจะ ประทับใจมากน้อยขนาดไหนนะครับผมและเราก็จะได้เห็นถึงความกล้าหาญและคุณงามความดีที่พวกเขาได้ทำเพื่อปกป้องชาตินะครับผม งานนี้ต้องมาร่วมลุ้นและให้กำลังใจกันได้พฤหัสบดีนี้ในโรงภาพยนตร์ครับ อีกเรื่องนึงนะครับผมซึ่งน่าสนใจมากๆไม่แพ้กันนะครับผมกับภาพยนตร์เรื่อง องค์กรลับลวงพรางนะครับผม เรื่องราวของอดีตทหารผ่านศึกนะครับผมที่ได้มาตั้งกลุ่มในชุมชนแห่งหนึ่งนะครับผมซึ่งตอนแรกก็มีเจตนาที่ดีแต่พอไปไปมาๆนะครับผมหนึ่งในสมาชิกก็เริ่มไม่เห็นด้วยกับวิธีการของเขาเพราะว่าจากเมื่อก่อนเจตนาที่พวกเขาจะทำเพื่อปกป้องชุมชนกลายเป็นว่า กำลังจะแปลเปลี่ยนเป็นลัทธิที่อันตรายและซุกซ่อนอาวุธร้ายอยู่เป็นจำนวนมากนะครับผม งานนี้นะครับผมหนึ่งในสมาชิกของอดีตทหารผ่านศึกนะครับผมจึงได้ มีภารกิจในการลอบสังหารกลุ่มลัทธินี้ให้จงได้นะครับผมงานนี้มาลุ้นกันว่าเขาจะทำภารกิจครั้งนี้ได้สำเร็จหรือไม่และเรื่องราวทั้งหมดจะจบลงอย่างไรนะครับผม ต้องมาลุ้นกันได้ในโรงภาพยนตร์พฤหัสบดีนี้ครับ มาต่อกันที่ภาพยนตร์ญี่ปุ่นแนวสืบสวนสอบสวนอีกเรื่องหนึ่งซึ่งน่าสนใจมากๆกับภาพยนตร์ที่มีชื่อว่าโรฮังกับปริศนาห้องสารภาพบาปนะครับผม เรื่องราวของโรฮังคนหนึ่งนะครับผมซึ่งได้ไปเที่ยวพักผ่อนอยู่ในเวนิสนะครับแต่ปรากฏว่าเขานั้นถูกมาอยู่ที่ห้องสารภาพบาปซึ่งบังเอิญได้ยินกับคำสารภาพบาปสุดน่าสะพรึงกลัวเอามากๆงานนี้โรฮังเขาจึงต้องตัดสินใจในการที่จะตามล่าหาความจริง นะครับผมงานนี้ต้องมาลุ้นกันว่าเขาจะตามล่าหาความจริงได้สำเร็จหรือไม่และความจริงที่ว่านั้นจะน่ากลัวขนาดไหน มาพิสูจน์กันได้พฤหัสบดีนี้ในโรงภาพยนตร์ครับ มาส่งท้ายสัปดาห์กับภาพยนตร์เยอรมนีที่น่าจับตามองนะครับผมซึ่งดูตัวอย่างแล้วน่าสนใจมากๆเลยนะครับผมกับภาพยนตร์ที่มีชื่อว่า Sound of Falling หรือ เสียงรักข้ามศตวรรษนะครับ เป็นเรื่องราวของหญิงสาว4คน4ชีวิต4ยุคสมัย แต่มีหนึ่งอดีตซึ่งทำให้ชีวิตของพวกเขาเปลี่ยนแปลงไปตลอดกาลงานนี้ต้องมาลุ้นกันว่าอดีตของพวกเขานั้นจะเป็นอย่างไรและพวกเขานั้นจะฝ่าฟันมรสุมชีวิตของพวกเขานั้นไปได้สำเร็จหรือไม่และเรื่องราวทั้งหมดจะลงเอยอย่างไรไปติดตามชมกันได้พฤหัสบดีนี้ในโรงภาพยนตร์ครับ และนี่คือภาพยนตร์เข้าฉายใหม่ประจำสัปดาห์นี้ผมพี่อนายต้องขอตัวลาทุกท่านไปก่อน Enjoy your show Enjoy your movie Enjoy your popcorn ดูหนังให้สนุกนะครับสวัสดีครับ
ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดคอมเมนต์กดแชร์กด Subscribe ช่อง RNAI MOVIEMAN จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆและเป็นกำลังใจให้พี่อานายในการทำคลิปดีๆต่อไปนะครับขอบพระคุณทุกท่านมากๆครับ